ำรวจแห่งชาติ
อา
กำกับดูแลนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลโรงพยาบาลตำรวจและตัวคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็น1 ใน 10นะครับที่เข้าข่ายเหมือนกัน
อืม ค่ะ
คือหมายความว่าถ้าแพทยสภาเขาชี้ว่าเป็นการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ให้ได้รับโทษ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็นำพาสู่การลงโทษแพทย์ คุณอิงก็โดนด้วยนะ
อา
เข้าข่ายร่วมในการปกปิด
อ
นะครับนั่งอยู่ได้ยังไงทีนี้เห็นไหม
ืม อืมอืม
มันลามไง
ค่ะ นัยสำคัญในการเลือกวันอังคารที่ 21 มกราคมนี่ต้องการที่จะหลบกรณีเรื่องที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกดดันการทำหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไหมคะหรือยังไง
คือให้ผ่านหลัง15 นะครับเห็นเนื้อผ้ากันเต็มแล้ว
อ่า อืม
วันที่21คือวันประชุมครม.
ค่ะค่ะ
นะครับที่หลังจาก
ค่ะ
15นะครับเพราะฉะนั้นก็ ว่ากันตามครบถ้วนกันไปก่อน
ค่ะ
นะครับก็ถ้าไม่ต้องการให้มีเรื่อง ก็ส่งไปครบๆตามเนื้อผ้ามันจะมีอะไร
อืม อืม
นะครับถ้ามันป่วยจริงก็แจ้งไป
ค่ะ
นะครับทำตามที่แพทยสภาเขาให้แจ้งไป
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่จริง
ค่ะ
คือไอ้สิ่งที่มันสำแดงอยู่เวลานี้ นะครับคนมันก็สงสัยกันทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม
เพียงแต่พูดหรือไม่พูดก็ตาม
อืม
นะครับเพราะคนที่ป่วยขั้นวิกฤตพักโทษเพราะอายุมากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ
กินข้าวเองก็ไม่ได้ลุกขึ้นไปจากเตียงไปที่เก้าอี้ก็ไม่ได้อาบน้ำเองก็ไม่ได้ควบคุมระบบขับถ่ายเองก็ไม่ได้
อืม
แล้วก็ดูสภาพเดินสายเวลานี้ดิ
อืม
นะครับนั่นคือคนอาการที่จะได้รับการพักโทษจริงหรือเปล่าล่ะ
อืมไปวันหนึ่งหลายเวทีเลยนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
นะครับก็ มีอะไรก็สำแดงกันได้เต็มอยู่แล้ว
ค่ะค่ะทีนี้ ในกรณีการสังหารในลิมคิมยาเนี่ยนะคะซึ่งเป็นอดีตสสฝ่ายค้านของกัมพูชาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในวงพูดคุยของภาคประชาชนโดยเฉพาะคนที่จับตากรณีชั้น 14 ได้มีการนำมา วิเคราะห์กันบ้างไหมคะว่ามันมีผลหรือว่ามันจะกระทบต่อการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนในประเทศแบบไหนยังไงหรือไม่อะค่ะ
คือทุกเรื่องมันก็ผิดสังเกตอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า ให้ดูซ้ายที่สุดนั่นเนี่ย
อืม
ทางตำรวจ นะครับทุกอย่างมันตั้งแต่เจตนาให้เห็นหน้า
อืม
นะครับ
ไม่ปกปิดใบหน้าเลย
แล้วก็เสร็จแล้วก็ ฆ่าคนกัมพูชาแต่หนีเข้ากัมพูชาเนี่ย
อืม
คือทุกเรื่องนะครับมันมีข้ออะไรที่ มันชัดไป
ค่ะ
นะครับมันเห็น รายละเอียดมากไป
อืม
นะครับทุกเรื่องราวนั้น นะครับมันต้องตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
คือมันเนียบเกินไป
อืม
นะครับทุกอย่าง มันเรียงเรื่อง อย่างที่ง่ายดายมาก
อืม
คือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ ผมถนัดชำนาญการเพราะอยู่ที่นั่นมาเป็นสิบ สิบปี
อา
อยู่ที่วัดบวรนะเพราะฉะนั้นพอ นึกภาพได้เลย
อา
แล้วก็แถบนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างไรก็เต็มไปด้วยกล้อง
อืม
นะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่า ถ้า ต้องการจะใส่หมวกกันน็อก ก็ไม่มีใครว่าอะไร
อืม
อันนี้ทุกอย่างมันดูง่ายดาย
อืม
นะครับแล้วก็เจตนาให้เห็น
อืม
นะครับแล้วเหมือนเจตนาที่จะให้ถูกจับด้วย
อืม
ทุกเรื่องราวนะครับมันชัดมากไปแต่ว่าเราก็ดูกันไปนานๆ
มีค่ะ ค่ะมีสสบางคนตั้งข้อสังเกตว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความร่วมมือระหว่างสองประเทศอะค่ะ
คืออย่างไรก็ตามนะครับก็ดูกัน
ค่ะ
นะครับ ดูทางตำรวจไทยว่าท้ายที่สุดนั้น เขาจะสรุปเรื่องนี้อย่างไง
อืม
นะครับแล้วเราค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์
อืม
แต่ว่าทุกอย่างนั้นมันเนียบเกินไป
อืมอืมแล้วก็ได้มีการพูดคุยหรือว่าห่วงใยในความปลอดภัยของแต่ละคนที่ขยับอยู่ตอนนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
คือหลายคนก็เป็นห่วงผมเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับเพราะว่า คือทุกคนก็สัมผัสได้
ค่ะ
ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น
อืม
แต่ว่าอย่างที่ผมบอก นะครับมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อน
อืม
นะครับว่าตอนนี้ผมกำลังมีเรื่องกับใครอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่า คำพูดเรื่องการผูกคอตายส่งเชือกให้อะไรก็ตามนั้น
ส่งเชือกให้
นะครับก็เหมือนกับการส่งปืนให้นั่นแหละ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ใช้ชีวิตก็ยังไม่ประมาท
ค่ะ
คนเราไม่ถึงคราวมันก็ไม่ตาย
ค่ะ
นะครับคนเราเนี่ยครับถึงคราว นอนอยู่เฉยๆมันก็ตาย
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ากลัวจนกระทั่งว่า นะครับไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
คือถ้ากลัวตายก็คงจะไม่มายืนต่อสู้กันตลอดชีวิตกันแบบนี้
ค่ะ
นะครับความเป็นจริงเนี่ย นะครับฝ่ายนั้นน่าจะรู้จักผมดี
อืม
ว่าวันที่ยืนเนี่ยนะครับยืนซดยืนสู้กันมานั้น นะครับไอ้นั่นท่ามกลางความตายเนี่ย
อืม
เรายังนะครับเรายังสู้กันสุดชีวิต
อืม
มาวันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด หลายคนได้เตือนเรื่องความปลอดภัยผมทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับในแต่ละสายในแต่ละแวดวง นะครับเพียงแต่ว่า เราก็บอกเนี่ยนะครับกันทุกฝ่ายนะครับมีสิทธิ์ตายกันทั้งนั้น
อืม
แต่ว่าเมื่อเราเลือกเกิด นะครับกันมาไม่ได้แต่เลือกที่จะต่อสู้กันได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ความกลัวทำให้เสื่อม
อืม
ความเสื่อมทำให้กลัว
ค่ะ
นะครับเป็นไงเป็นกันเราก็มีหน้าที่พูด
อืม
นะครับนั่งจัดรายการไม่พูดได้ยังไง
อืม
นะครับเพราะว่าฐานะพลเมืองก็ทำได้แค่นี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องชาติบ้านเมือง แต่ว่าก็เห็นอาการข่มขวัญข่มขู่การออกอาการ
อืม
นะครับผมก็พอเข้าใจว่าเขาทำอะไรได้บ้างแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เอาเถอะนะว่า อย่าให้ความกลัวมัน นะครับมาทำลายขวัญกำลังใจ
ค่ะ
จนกระทั่งไม่ทำอะไรเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งข่มขวัญมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งสู้มากเท่านั้น
ค่ะก็หวังว่าจะไม่มีการเล่นนอกกติกากันแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชาจะไม่เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทย ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีเสรีภาพในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะหรือแสดงความ เห็นแล้วก็ความเป็นห่วงต่อชาติบ้านเมืองความถูกต้องคือสิ่งที่กลุ่มคุณจตุพรและประชาชนอีกหลายคนพยายามยึดถือนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกอย่าง